จังหวัดภูเก็ตรวมโรงแรมและก็รีสอร์ทในเครือแอคคอร์ภาคใต้นะครับเชิญชวนผู้รักสุขภาพเข้าร่วมการเดินวิ่งแอคคอร์โฮเทลฮาร์ทเบรกฮิลมินิมาราธอนครั้งที่ 6 เริ่มทุนสนับสนุนการศึกษาแก่นักเรียนที่ขาดโอกาสครับ โดยจังหวัดภูเก็ตรวมโรงแรมนะครับรีสอร์ทในเครือแอคคอร์ภาคใต้นะครับได้มีการประชุมเตรียมความพร้อมการเป็นเจ้าภาพการแข่งขันเดินวิ่งการกุศลนะครับนะเป็นครั้งที่ 6 แล้วในวันอาทิตย์ที่ 18 กันยายน บริเวณชั้นเจ้ากิ้วเฟียนกึง นะครับนาสารทุนาสะพานหินพื้นที่เทศบาลนครภูเก็ต โดยโครงการเนี่ยเพื่อสังคมและก็โรงแรมและก็รีสอร์ทในเครือเนี่ยต่อเด็กและเยาวชนนะสร้างการพัฒนาการเรียนรู้สนับสนุนด้านการศึกษาให้กับเด็กที่ขาดแคลนครับ
ค่ะ โดยนายเชษฐ์ปานพงศ์ค่ะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตก็พร้อมด้วยส่วนราชการ แล้วก็ผู้บริหารโรงแรม แล้วก็รีสอร์ทในเครือแอคคอร์ภาคใต้ค่ะ ได้มีการประชุมติดตาม แล้วก็เตรียมความพร้อมของคณะกรรมการแต่ละฝ่ายถึงการจัดงาน ที่ห้องประชุมมุกนาชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดภูเก็ตลังไม้ซึ่งในปีนี้คาดว่าจะมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมไม่น้อยว่า 2,000 คน พร้อมกับทุนสนับสนุนการศึกษาไม่น้อยว่า 1 ล้านบาทกันเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญในปีนี้ค่ะพี่เบาเกลี้ยงเขามีการเปิดตัวเส้นทางวิ่งไม่กันค่ะ จุดสตาร์ทเนี่ยจะไปอยู่ที่สะพานหินค่ะซึ่งก็จะผ่านยานเมืองเก่าภูเก็ตและจุดชมวิวเข้ารังแล้วก็มีการติดแฮชแท็กกันนะ
อืม
ก็คือแฮชแท็กใจละลายที่ปลายควนนะย่านะ
อืม
แล้วก็มีแฮชแท็กวิ่งกินลมแฮชแท็กชมเมืองเก่าแฮชแท็กขึ้นเขารัง โดยประชาชนเนี่ยค่ะถ้าว่าสนใจก็สามารถที่จะเข้าร่วมกิจกรรมนะ ติดต่อสอบถามได้เลยที่นาย สิรอดจะไหมนี่นายสิรอดบุตเติบนะคะฝ่ายทรัพยากรบุคคลโรงแรมแกรนเมอร์เคียวเข้าลักบางซักนะคะหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ
ครับ
076490998 หรือที่หมายเลข 0813679956 ค่ะ มีให้เลือกวิ่งกันไล่แบบพี่เบาเกลี้ยงที่เป็น fun run ก็ได้มินิมาราธอนแล้วก็ VIP ค่ะแล้วก็นอกจากนี้มีราคาพิเศษสำหรับนักเรียนนักศึกษากันค่ะ
อืม
อันนี้วิ่งได้ออกกำลังกายได้สุขภาพ
อืม
แล้วก็ได้ชมความสวยงามของภูเก็ตกันแล้วนะคะ
อ่าครับผม